แพนไปทำอะไรมาช่วงเนี้ยหน้าท้องแบนล่าเหมือนท้องถนนเลย
ตามแผนมาสิคะ
ได้ตามไปดูอะไรจ๊ะ
มาค่ะ
หรอ อะไรอ่ะ
น้ำ น้ำดื่มของแอปเปิลค่ะ
หรอ แพนดื่มทุกวันใช่ไหม
ค่ะ
หรออ๋อรสชาติเป็นไงบ้างอ่ะ
หอมอร่อยทานดื่มง่ายค่ะ
ดื่มง่าย ดื่มแล้วมันจะทำให้รู้สึกอิ่มหรอ
ค่ะ
อ่ะถ้างั้นก็แสดงว่าต้องผอมแน่นอนสิ
แน่นอนค่ะ
แล้วสามอาทิตย์มานี้อ่ะหน้าท้องแพนลดไปกี่นิ้วคะ
สามค่ะ
สามนิ้วเลยเหรอไหนโอ้แบนราบจริงๆเลยของเขาดีจริงๆฉันเห็นดารานางแบบซุปตาเขาดื่มกันเยอะแล้วหล่อนไปเอามาจากไหนจ๊ะ
ถ้าอยากได้นะคะ โทรสั่งซื้อได้ที่หนึ่งหกศูนย์เจ็ดค่ะ
เหรอ
ส่งฟรีถึงบ้านค่ะ เลิศมากค่ะ
เลิศมากหนึ่งหกศูนย์เจ็ดเลิศเป๊ะใช่ไหม
ค่ะ
Apple L-Carnitine Apple Plus หนึ่งหกศูนย์เจ็ดไหนลองไปโชว์หน้าท้องแบนราบให้ดูอีกสักรอบสิคะ อู้ ว้าว แบนราบได้ผลจริงๆโอ้ขอบคุณน้องแพนมากเลยนะคะสำหรับ สูตรลดหน้าท้องสงสัยพี่ต้องสั่ง
รู้
มาซื้อมาดื่มบ้างแล้วค่ะขอบคุณค่ะ